เปิดรายชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ท่านยมกระซิบสามคนนี้ ใช่หรือไม่ เสียงกระซิบท่านยม ถึงภิกษุณีสุทัศนา หรือหมอปลายพรายกระซิบ การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ วาระแห่งชาติใครคือนายกคนต่อไป ลิสต์รายชื่อนายกคนใหม่ หนึ่ง ประวิตร วงษ์สุวรรณ อทิน สามอิงแพทองธาร แคนดิเดตนายกสะเทือนปฏิวัติไหม มีการเลือกตั้งแต่ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง อดีตนายกลุงตู่ลงสวยมีที่ยืน เห็นภาพในฐานะนักการเมือง มีบทบาทที่ชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อน ภิกษุณีปลายสุทัศนา หรือหมอปลายพรายกระซิบ วันนี้ได้ร่วมพูดคุยว่า วาระแห่งชาติดวงการเมืองครั้งใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าอี้นายกจะเป็นของใคร ท่านยมกระซิบมองเห็นหรือไม่ เป็นคนหน้าใหม่กลุ่มใหม่หรือหน้าที่คุ้นเคย ปฏิวัติหรือไม่ ลุงตู่มีโอกาสหวนคืนเก้าอี้นายก หรือเปล่า รายชื่อแคนดิเดตนายกสามคนนี้ ใครมาวิน คุยแบบนี้ที่เดียว การเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนครั้งใหญ่ คนที่รักษาการอยู่จะอยู่ได้สามเดือน นั่นคือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ แม้จะมีช่วงเว้นว่าง ไม่แน่ใจว่าจะเว้นว่างช่วงไหน แต่ยังไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามา คืออาจจะเป็นคำว่ารักษาการ แต่ว่าหน้าของท่านไม่ชัดเจนเหมือนตอนสามเดือน แสดงว่าจะต้องมีการร่วมกันบริหาร หรือร่วมกันจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรอเวลาเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน รัฐบาลแห่งชาติ ภาพที่มองอาจจะเป็นฝ่ายค้าน และรัฐบาลร่วมงานกัน เพราะในช่วงสามเดือนที่ว่านี้ท่านประวิตรยังคงอยู่ แต่หลังจากสามเดือน เห็นเป็นลักษณะคนร่วมกันหลายๆคน สองคนขึ้นไป ในการบริหาร ซึ่งหลวงพี่ไม่เห็นใครเป็นเบอร์หนึ่ง และเมื่อถามต่อว่าจะเป็นคนหน้าใหม่ หรือหน้าเก่าที่คุ้นเคย ภิกษุณีตอบทันทีว่า กลุ่มเก่าๆ แต่เป็นการร่วมกลุ่มของคนสองฝ่าย แต่ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ในช่วงปีนี้ แต่ก็ยังดีที่ว่ามันมีกฎเกณฑ์ที่ว่ามันจะถึงเวลาต้องเปลี่ยน และเขายังเปลี่ยน หลวงพี่มองว่ายังเป็นสัญญาณที่โอเค การเปลี่ยนแปลงที่หลวงพี่ว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือแย่กว่าเดิม ภิกษุณีตอบชัด มันจะดีขึ้น แต่ว่าหลังจากเลือกตั้ง มันจะมีข่าวร้ายสำหรับใครหลายๆคนเช่นกัน จึงการตามกันออกไปนอกประเทศ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดีใจว่าจะได้กลับมา แต่จงเตรียมตัวรับสมาชิกใหม่ ที่จะต้องลี้ภัยออกไปดีกว่า การจากไปก็เขามาจากสาเหตุของการตัดแข้งตัดขา ถูกใส่ร้ายป้ายสี แต่หลวงพี่ก็ยังงงๆกับสิ่งที่ยินในหัวณตอนนี้ พยายามกลั่นกรองเคยถามคำถามนี้กับท่านยม สิ่งที่งงก็คือคำว่าเลือกตั้ง แต่ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง มันก็แปลกอยู่ เพราะทุกครั้งที่ใช้คำว่าเลือกตั้ง หลวงพี่ก็จะเห็นหีบเลือกตั้งนั่นเอง และเหตุการณ์นั้นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในการเลือกตั้ง หลวงพี่เคยทำนายไว้ว่าปลายปีไปจนถึงต้นปีหกหกจะเกิดการปฏิวัติ เขาเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะสอดคล้องกับสิ่งที่หลวงพี่บอก เห็นเหตุการณ์การเลือกตั้ง แต่ไม่เห็นเหตุการณ์หีบเลือกตั้ง ภิกษุณีสุทัศนาบอกว่าไม่เห็นทหารแล้ว ไม่เห็นคนมีสีแล้ว ก็เลยงงว่ามันคือการปฏิวัติหรือไม่ หรือแค่เปลี่ยนคนขึ้นมา เพราะว่ายังเห็นทุกคนใส่เสื้อเชิ้ต ใส่สูทผูกไท ก็เลยเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงมากพอสมควร ต้องเตือนกันหนักๆเลย ให้ประชาชนคนไทย ระวังในการดำเนินชีวิต เพราะเราไม่รู้ว่าการที่เปลี่ยนขึ้นมาจะมีอะไรเปลี่ยนและกระทบกับกว่านี้อีกหรือไม่ ถามว่ากระทบเรื่องอะไร เรื่องเงินกระทบที่สุด ความเป็นอยู่ปากท้อง เราจะกลับมาสู่จุดดิ่งอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเทียบเท่ากับวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นไหม ภิกษุณีตอบชัดเลยว่าใช่ หรืออาจจะแย่กว่าอีกหน่อย เพราะโดนต่างประเทศ กระทบเป็นผลจากภายในภายนอกรวมกัน เพราะฉะนั้นโดนเกือบทุกอาชีพ แต่อย่าเพิ่งกลัว อยากให้มีสติในการเก็บเงิน ถือเงินสดกับทองไว้ ยังไงยามสงคราม มองน้ำมันเงินสดสำคัญที่สุด จุดจบแปดปี มีนายกคนใหม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะกลับมาอีกหรือไม่ ภิกษุณีสุทัศนาตอบชัดเลยว่า ท่านก็มีที่อยู่ของท่าน อยู่อย่างสง่างามและสวยงาม ในมุมที่ถูกจัดวางไว้ แต่ไม่ได้กลับมาตำแหน่งเดิม อาจจะพยายามลงมามีบทบาท พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นนักการเมืองมากขึ้น ไม่เหมือนแบบแต่ก่อน เราจะเห็นภาพนั้นของท่านมากกว่าเดิม แต่เมื่อถึงเวลานั้น คนที่อายุน้อยกว่าจะขึ้นมาแทนณตอนนี้ที่เห็น คนอายุน้อยที่จะขึ้นมาแทนที่เป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่ หลวงพี่มองไม่เห็นสีหรือสีน้ำเงินอย่างชัดเจนอยู่ แต่อาจจะไม่ใช่คนในพรรคเดียวกัน แต่เป็นคนที่รวมกันแล้วถูกเลือกขึ้นมา ขอกรายชื่อคนที่มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ให้ภิกษุณีตอบได้ตามสะดวก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ภิกษุณีส่ายหน้า อนุทินชาญวีรกุล ภิกษุณียิ้มและพยักหน้าเบาๆ อิงแพทองธารชินวัตร ภิกษุณีสุทัศนาก็ส่ายหน้า และทั้งหมดนี้เป็นเพียงคำทำนาย ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ วันนี้เรามีห้าข้อวันสำคัญในวันสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้ามทำถ้าไม่อยากผูกติดกับสิ่งไม่ดีไปทั้งปี ห้าข้อห้ามทำ เราเชื่อว่าในวันสงกรานต์ของทุกปี เปรียบเสมือนเป็นวันขึ้นปีใหม่ หลายคนมักจะยึดว่าในวันใหม่ๆให้เราทำสิ่งดีๆทำบุญใส่บาตร เพราะเป็นกุศโลบาย จะได้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามามาพบพาน และจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งปี วันเปิดข้อห้าม ห้าสิ่งห้ามทำในวันสงกรานต์ และห้าข้อควรทำเพื่อรับสิ่งดีๆ เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง รับวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งห้ามทำข้อที่หนึ่ง ห้ามดื่มสุราของมึนเมา เพราะเชื่อว่าการดื่มสุราของมึนเมาทำให้ขาดสติสัมปชัญญะไม่ครบถ้วน ทำให้เราขาดสติอาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุหรือการสูญเสียได้ ข้อที่สอง ห้ามทำงานในวันนี้ อยากให้ใช้วันที่ดีหมดไปกับการพักผ่อน เพราะเชื่อว่าหากเราทำงานหนัก งานหนักก็จะอยู่กับเราไปทั้งปี ดังกุศโลบายในวันขึ้นปีใหม่ไทย ข้อที่สาม ห้ามพูดคำหยาบคาย หรือคำอัปมงคล ความเชื่อในวันขึ้นปีใหม่ไทย ให้ทำแต่สิ่งดีๆ เป็นวันมงคลกับชีวิต ถือว่าถ้าเราเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะตามมา ถ้าเราทำไม่ดี หลายคนมักมีความเชื่อว่าสิ่งไม่ดีก็จะอยู่กับเราไปทั้งปี สี่ หลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ละเว้นการฆ่าสัตว์ งดเว้นการผิดศีล ให้โอกาสเป็นผู้ให้ ปล่อยนกปล่อยปลา ทำทานในวันปีใหม่ไทย จะยิ่งเพิ่มพูนบารมีให้กับตัวเอง ข้อห้า ห้ามทะเลาะวิวาท ถ้าไม่อยากให้ชีวิตวุ่นวายมีแต่เรื่อง งดการทะเลาะวิวาทกันทุกชนิด นอกจากจะไม่ต้องหงุดหงิดรับปีใหม่ ยังช่วยให้ชีวิตปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆ ความเชื่อที่ทำตามกันมาตั้งแต่โบราณ สิ่งที่ทำและควรทำในวันสงกรานต์ ข้อที่หนึ่ง การทำบุญตักบาตร ถือเป็นการสร้างบุญกุศลให้ตัวเอง ทำจิตใจให้สงบ รับวันปีใหม่ไทย ข้อที่สอง การรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ ถือเป็นการขอพรกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ขอขมาในวันขึ้นปีใหม่ไทย เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง สาม การปล่อยนกปล่อยปลา ถือเป็นการล้างบาปที่ทำไว้ เป็นการสะเดาะเคราะห์ร้าย ให้มีแต่ความสุขความสบาย ในวันขึ้นปีใหม่ไทย ข้อสี่ การทำบุญอุทิศบุญกุศล การทำบุญให้กับญาติพี่น้อง บรรพบุรุษผู้ร่วงลับ ถือเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราได้ระลึกถึงบุญคุณของท่าน และข้อที่ห้า ทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถู ถือเป็นการทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ เชื่อว่าหากเราทำในวันนี้ จะนำสิ่งไม่ดีออกจากบ้านของเรา และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม